โอเคนะอันนี้เราจะเป็นการเปิดแผนที่ใหม่นะฮะ ก็แผนที่นี้ก็น่าสนใจมากสวยมาก <laughs> แล้วเป็นแผนที่เดียวกับที่เราเจอ8หางด้วย ถือว่าใช้ได้เลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอตีเจ้ามอนตัวเล็กๆพวกนี้ไปก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกับซาซึเกะนะฮะ แล้วก็ อิทาจิข้างหน้านี่เอง เนี่ยเมืองนี้สวยมากครับผมชอบมาก โคตรสวย เอาจริงสวยจัด
決めるぞ。
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างหน้าฮะ ข้างหน้านี่เอง อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ อิทาจิกับซาซึเกะถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะเป็นตรงนี้แหละ ข้างในนี้ฮะ แล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ทีม7นะฮะมาปะทะกับซาซึเกะแล้วก็อิทาจิฮะ เรียกว่าทีม7ก็ไม่ได้เพราะว่าขาดซาซึเกะเนาะ นี่โคตรเท่ฮะ เนี่ยผมอยากรู้มานานแล้วว่าถ้าเกิด2คนนี้ครับ
相手にとって不足はないな。
เขาไม่ทะเลาะกันแล้วเขาร่วมมือกันมันจะเป็นยังไง
内派一族に勝てる忍びなどいない。
นินจาอุจิฮะซาซึเกะเอ้ยนินจาอุจิฮะคือนินจาที่
あの二人が相手。
แข็งแกร่งที่สุด เขาว่าประมาณนั้น
これは最初から本気でいかないとな。決めるぞ。
เอาละ อยู่ทางไหนอุ้ยอยู่สองฝั่งอุ้ยมัน <laughs> โจมตีจากสองด้านเนาะ ทุกคนดูเป็นท่าผสานที่เข้าท่าเข้าทาง
やはり相当の力を持
เล่นซาสึเกะก่อนเลยเล่นซาสึเกะก่อนเลย
強くなった。
อุจิฮะเขาป้องกันฮะ เอ้ยมาอีกแล้วอุ้ยพันปักษาทำไมมันเป็นสีแดงอ่ะ เอ้ย โอ้ย
準備。
เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมตั้งหลักก่อน เอาไป เจอวิชาของตัวเองไปฮะอันนี้เขาเรียกว่าศิษย์ล้างครูหรือเปล่า พันปักษาไปฮะโดนฮะครั้งนี้โดนเต็มๆจัดไปหนึ่งชุดเอ้า เหมือนอิทาจิเอ้ยเหมือนซาสึเกะเขาช่วยหนุนหลังอยู่นะเนี่ยผมโดน skill ซาสึเกะเหรอน่าจะใช่ฮะ <laughs> เกิดมุมเดิมลืมเดิม เอาไปครับฟินิกซ์KO ไปหนึ่งตัวฮะตัวที่สองเอ้ยเขาใช้อามาทิยัสใส่เราอะเอ้ย โอเค
さっさと決めるよ。
หลังจากนี้ฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็นของดีกัน
なるほど。予想以上だな。
เหมือนว่าจะแข็งแกร่งกว่าที่เราคาดไว้นะ
ならこちらも本気を見せてやろう。
และเวลาที่เราจะต้องโชว์พลังที่แท้จริงแล้ว
スサノオでな。
ด้วยซูซาโน มาแล้วฮะซูซาโนมาแล้วแต่นี้เหมือนจะเป็นซูซาโนของซาสึเกะคนเดียวนะผม อยากให้มันแบบว่าเป็นเปิดซูซาโน2ตัวเลยอะแต่ว่าเจอแค่ตัวเดียวฮะ สองตัวคงไม่ไหวอะเพราะตัวเดียวก็แย่แล้ว
決めるぞ。
เอา
内派の力を思い知れ。
บิน <laughs> มาถึงบินทุกคนดูดิโคตรเวอร์อะโคตรเวอร์อะแต่ความจริงผมก็มีอะไรอยากจะบอกครับว่าผมก็ฝึกซูซาโนมาเหมือนกันครับกับอิทาจิเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราได้ใช้เป็น
スサノオを出して。
ulti นะโอ้ยกูโดนอีกแล้ว พันปักษาไปดิเจอ skill ของตัวเองไปหน่อยเป็นไงอุ้ยฟาดฟาดอุ้ย โคตรโกงฮะบอกเลยว่าโกงมาก โอ้ยเก็บเลือดก่อนเลือดอยู่ข้างในนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราใช้คาถาไฟฟินิกซ์ เอ้ยเอา อุ้ยอุ้ย ผมนี่บินเลยผมจะบอกว่าผมไปเอาท่าใหม่มาด้วยฮะผมใช้เป็น skill หลบหลีกของอิทาจิฮะก็คือร่างอีกา ก็คือร่างโคลนเราจะค่อยๆหายไปช้าๆแล้วบินเป็นอีกาฮะเอ้ยติด stun ติด stun เอ้ยเกือบครึ่งหลอดแล้วฮะ เต็มที่เต็มที่ โอ้ยเอาคืนไป พันปักษาต่อฮะ อุ้ย โอ้ย <laughs> ทำไมเล็งแต่เราคนอยู่เยอะแยะ คนอยู่เยอะแยะเล็งแต่เรานะฮะ ปาดาวกระจายไปอุ้ยสะดุ้งมีสะดุ้งมีสะดุ้งครับ โอ้ เห็นปะเห็นปะเห็นปะมันมีนกอีกาอยู่อะแล้วถ้าเกิดสังเกตไอ้ตรงจุดที่เราวาร์ปออกมามันจะเป็นจุดที่เป็นร่างโคลนอีกาแทนฮะถึงเวลาแล้ว ที่เราจะโชว์ skill โอ้ยไม่ปล่อยให้โชว์ ไม่ปล่อยให้โชว์กันเลยเราจะโชว์ซูซาโนโอของเราบ้างโอ้โห เขาโจมตีมาเรื่อยๆเลยฮะแล้ว skill มันทะลุได้ด้วยไง เดี๋ยวก็เจอพลังที่แท้จริงของฉันบ้างอุ้ย <laughs> ขึ้นไม่ได้เลย โอ้ดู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 ไม่ยอมให้เราขึ้นเดี๋ยวเรากะจังหวะขึ้นดีโอ้โห เอาไป นี่อ้าวโคตรโกงฮะตัวนี้บอกเลยถ้าเกิดมี2ตัวนี้บอกเลยว่าบรรลัยมาก <laughs> โอเค มาแล้วเอาไปครับเข้าถึงตัวสักทีเข้าถึงตัวยากเหลือเกินโอ้โหปัดลงอีกแล้วปัดลงอีกแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดซูซาโนสักทีขอให้มัน เอ้ยให้มันติดตันก่อนดิ มันไม่ติดตันวะ อู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเปิดโชว์อย่างนี้แหละไม่ได้เดี๋ยวพลาดว่ะเดี๋ยวพลาด เข้าถึงตัวก่อนเอ้ยติดตันแล้วติดตันไหม เอ้ยเป็นไงฮะเจอของเนทาจิมาแค่ครึ่งตัว <laughs> ยังมาไม่เต็มตัวฮะผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถมาเต็มตัวได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมาได้ก็น่าจะโกงเกิน ชิมาตะโอเคใกล้แล้วเห็นไหมพลังของซูซาโนโอฮะทำเลือดลดฮวบเลยอะ โอเคแกจะปัดไปถึงไหนฉันไม่ใช่แมลงวันนะเว้ย ฟินิกผิดทาง เออ เอาไปครับ อู้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจบด้วยพันปักษาจบด้วยพันปักษาหาจังหวะขึ้นสวย <laughs> โคตรมันฮะถ้าเกิดมี2ตัวนี้จะมันกว่านี้หุ้ยทุกคนดู
決めるぞ。
俺たちを相手にここまで戦い抜くとは。
คาคาชิแยกร่างได้วะ เดี๋ยวเราลงไปดู cutscene ข้างล่างกันฮะ อ้าวซาสึเกะเหลืออยู่ตัวเดียวฮะไม่แน่ใจว่าอิทาจิไปอยู่ไหนฮะ
うちはを相手にするときは
เราก็เลยไม่ได้เห็นพลังของ
こちらは常に全力だ。
ซูซาโนโอของอิทาจิเนาะ
もう一度戦ったら。
แต่ก็เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งครับถ้าเกิด2คนนี้เขาไม่ทะเลาะกันและร่วมมือกัน เรียกว่าโหดมากเพราะว่าอุจิฮะมันเป็นตระกูลที่โหดอยู่แล้วอะแล้วพอมันร่วมมือกันอะเป็นอุจิฮะ2ตัวโคตรโหด โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการที่เรียกว่าคู่หูอุจิฮะนะซาซึเกะกับอิทาจิร่วมมือกันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ฮะแต่เรายังไม่ได้เห็นความโหดของมันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันอยู่ในเรียกว่า mission ระดับ rank C นะมันเลยไม่โหดมากเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมันมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะตัดมาให้เราดูกันเรื่อยๆแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า